ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beautiful Blue Sky Channel นะคะ วันนี้จ๋าก็จะมารีวิวนะคะลิปสติกราคาถูกนะคะ ที่จ๋าเพิ่งได้มาจาก Lazada นะคะจ๋าเนี่ยซื้อมา 9 แท่งนะคะ ก็คือ 9 แท่งเนี่ยรวมค่าส่งอยู่ที่ 160 บาทนะคะ คือราคาดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูสีกันนะคะ ว่าสีที่จ๋ากดมีสีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเดี๋ยวจ๋าเนี่ยจะแปะลิงก์นะคะในการสั่งซื้อนะคะ ไว้ที่ description box นะคะ ก็ลิปสติกที่จ๋าได้มาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ค่ะ มีนะคะ นี่นะคะ รุ่น Hydro Matte Lipstick นะคะ ก็ 9 แท่ง 160 บาท คือราคาดีมากๆเลยนะวันนี้จะมาลองให้ดูนะคะว่าแต่ละสีที่จ๋ากดมาเนี่ยเป็นสีแบบไหนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจ๋ากดมาเนี่ยส่วนมากคือเป็นโทนสีชมพูทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าทาสีชมพูแล้วขึ้นกว่าสี ส้มก็เลยแบบ 9 สีที่ผ่านมานี่คือก็เป็นเฉดสีชมพูทั้งหมดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูสีแรกกันเลยนะคะ เบอร์แรกที่จ๋ากดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 11 นะคะ เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสนะคะ ไม่เป็นไร สีชื่อว่า Pink Panther นะคะ นี่นะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้คือยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาสวอตให้ดูพร้อมกันเลย ไม่นิดละ ชมพูมากๆเลย เดี๋ยวทากับปากให้ดูนะคะ อันนี้เบอร์ 11 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 11 นะคะ ก็ปากก็จะแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็นชมพูแบบชมพูบาร์บี้นิดๆนมๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือเป็นชมพูชมพูเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดคนที่ชอบลิปสติกสีชมพูทาก็จะชอบมากนะคะ มาดูสีที่ 2 กันนะคะ สีที่ 2 เป็นเบอร์ 13 นะคะนี่ เบอร์ 13 ก็จะเป็นสีชมพูที่ออกชมพูม่วงๆนิดๆนะคะ เนาะเดี๋ยวลองเทียบกับ Pink Panther เมื่อกี้นะ อันนี้จะเป็นชมพูม่วงนะ แต่อันนี้จะเป็นชมพูชมพูเห็นไหม มันจะมีความต่างกันอยู่นะ อันนี้เบอร์ 13 นะคะ ชื่อสีว่าอลิสนะคะ นี่นะคะก็เป็น สีเบอร์ 13 นะคะ สีอลิสนะคะ ก็จะอ่อนกว่าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูที่ติดม่วงนะคะ ทาก็โอเคอยู่นะ ชอบ สีชอบค่ะ จริงจ๋ากดเมื่อกี้จ๋าข้ามเบอร์ 12 ไปนะคะ ก็คือจริงจ๋ากดเรียงมาเลยนะคะ 11 12 13 14 15 นะคะ ก็เดี๋ยวดูเบอร์ 12 กันนะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 12 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบชมพูที่เป็นชมพูนูดนะคะ นี่นะ ชมพูนูดๆนะคะ แค่นี้จะใช้ไปแล้วนะคะ ก็คือชอบมากนะคะ เป็นชมพูที่สามารถทาได้ทุกวันนะคะ เบอร์ 12 นะคะ ชื่อสีว่า Milky Way ค่ะ ทากับปากให้ดู อันนี้เป็นสีเบอร์ 12 นะคะ ก็จะเป็นชมพูนูดนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์ 14 นะคะ สีชื่อว่ายูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็ เพิ่งเปิดเลยนะ ชมพู อันนี้คือนูดกว่า3สีที่ผ่านมา เห็นไหม อุ้ยดูกับกล้องนี่แทบไม่เห็นเลยเนาะ คือสีมันค่อนข้างนูดมากเลยอะเป็นนูดแบบนูดชมพูม่วงอะสียูนิคอร์นนะคะ เบอร์14นะคะ ก็คือเป็นนูดเลยนะคะ เหมาะกับการที่วันไหนที่เราแต่งตาจัดจัดนะคะ คือตาเยอะๆนะสีนี้จะเหมาะมากนะคะ ก็คือมันกลืนไปกับสีปากเลยนะคะ แล้วก็เป็นความเบลอของจ๋านะคะ นั่นก็คือการกดสีเบอร์15มา2แท่งค่ะ สงสัยตอนกดก็คือลืมไปว่าตัวเองกดไปแล้ว ก็เลยกดซ้ำนะคะ ก็เดี๋ยวจะสวอตให้ดูนะคะ45เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ชื่อว่าช็อกโกแลตลาวานะคะ เป็นสีน้ำตาลเลยนะ แบบนี้ คือฉันไม่ได้ทาลิปสีน้ำตาลบ่อยแล้วฉันก็กดมา2แท่งอ่ะ คือฉันก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ เฮ้ยแต่ฉันชอบนะ มันเผ็ดมาก แต่ชอบสีนี้มาก สีช็อกโกแลตลาวานะคะ เบอร์15ที่กดมา2แท่งนะคะ แต่เป็นสีที่แบบ มันทำให้หน้าเราสว่าง คือมันเปรี้ยวมาก ชอบนะคะ สีนี้ชอบมาก แต่ก็คงทาไม่บ่อยนะ ก็ถ้าสมมติว่าทามามองอย่างนี้ใช่ไหม เพื่อนก็คงจะตกใจนะคะ แล้วก็สีถัดไปนะคะ เบอร์17นะคะ ชื่อสีว่า Woody Nudie นะคะ Woody Nudie ก็จะเป็น นูดน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาล สีสวอตที่มือคือสวยมากเลยอะเดี๋ยวลงกับปากให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ Woody Nudie นะคะ เป็นนูดน้ำตาลนะคะ สวยนะ เป็นสีนูดที่สวยมากเลยอะ เฮ้ยชอบ สีนี้ชอบมาก ชอบมากๆเลย สวยสวย ต่อไปเป็นเบอร์20นะคะ ชื่อสีว่า Kiss Me นะคะ จะเป็นชมพูที่เป็นชมพูติดส้มหน่อยหนึ่งนะคะ อันนี้เบอร์20นะคะ นูดชมพูส้มนะคะ เบอร์20นะคะ สีชื่อว่า Kiss Me นะคะ Kiss Me ไงค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ สีสุดท้ายนะคะ ก็คือสี เบอร์09นะคะ Magnolia นะคะ จะเป็นสีที่แบบเป็นชมพูแบบชมพูเลยอะค่ะ คือตะโกนว่า ฉันเป็นลิปสติกสีชมพูนะคะ คือเป็นชมพูที่ไม่ติดติ่งอะไรเลย เป็นชมพูที่ชมพูมากๆนะคะ คือตะโกนนะคะ ฉันทาลิปสีชมพูอยู่นะคะ คือชมพูมากจริงๆนะคะ แต่ว่าพอเราทาบนปากเนี่ยแอบติดสีม่วงนิดๆนะคะ ก็คือ มีความที่แบบว่า ถ้าสมมติว่าไปเที่ยวก็คือมีความเผ็ดประมาณหนึ่งนะคะ ก็เซ็กซี่เล็กๆนะคะ ประมาณนี้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสวอชลิปสติกทั้งหมด 8 สีนะคะ ที่จ๋ากดมาทั้งหมด 9 แท่งนะคะ จาก Mee Official ใน Lazada นะคะ ก็เดี๋ยวแปะ ลิงก์ไว้ที่ description box นะคะ ก็ 9 แท่งนะคะจะได้มาในราคา 160 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นตกเฉลี่ยต่อ 1 แท่งเนี่ยไม่ถึง 20 บาทนะคะ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าก็คือคุ้มนะคะ มาพูดถึงเนื้อสัมผัสของลิปสติกกันนะคะ เขาบอกว่าเป็น hydro matte lipstick นะคะสำหรับจ๋านะ มันไม่ใช่ matte แบบ matte จ๋าคือมันเป็น matte กึ่ง matte กึ่งซาตินเนาะ เพราะว่าเนื้อลิปสติกอะค่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะนุ่มเลยนะคะ แล้วก็พอทาไปกับปากเนี่ย ก็รู้สึกว่าปากมีความชุ่มชื้นอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องความติดทนนะคะ อันนี้ทาลิปสติกแล้วนะคะ สี Woody Nudie นะคะ ก็ทาไว้ประมาณ นาทีหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ก็มันก็จะหลุดออกนิดๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หลุดออกเยอะมาก คือเวลาเราทาลิปสติกอะมันต้องรอให้ลิปสติกเซ็ตตัวกับปากก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบทาลิปสติกเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่แมสเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าลิปสติกเซ็ตตัวแล้วเนี่ยมันจะติดแมสน้อยมากนะคะ ก็ถือว่าติดทนประมาณนึงนะคะ มาพูดถึงสีทั้ง 8 สีนะคะ สีที่สามารถรู้สึกว่าจะน่าจะใช้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ชอบมากที่สุดตอนนี้นะคะ ก็คือสีเบอร์ 17 นะคะ ซึ่งทาอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นนูดน้ำตาลอันนี้นะคะ ก็ชื่อสีว่า Woody Nudie นะคะวันตอนนี้ค่ะจ๋าก็ทาเบอร์ 17 ข้างนอกเนาะ แล้วก็ tap ด้วยเบอร์ 9 นะคะ สีแมกโนเลียนะคะ สีนี้ข้างในเนาะ tap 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 ข้างในนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปหามีลิปสติกนะคะ จาก Mee Official ใน Lazada มาใช้ดูกันนะคะ ราคาไม่แพงค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ